เป็นที่น่าเสียดายว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ไม่มีการอภิปราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ไม่หลั่งน้ำตา
และรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ
เข้ากับสถานการณ์ของคนไทยในเวลานี้มากๆนะ
ซึ่งได้สะท้อนให้เห็นว่า
เพราะว่า เราเจอปัญหานี้มาคาราคา
กลุ่มทุนพลังงาน
ปัญหาก็ยัง
มีอำนาจเหนือรัฐ
เล่าที่ป่วย
มีอำนาจเหนือฝ่ายค้าน
ยืนกันอยู่ตรงนี้เพื่อจะ
มีอำนาจเหนือทางการเมือง
ที่ด้านตรงข้ามนะครับ
มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
เรียนรู้ความสำคัญของร่างพระราชบัญญัติ
ทั้งที่ประชาชน
ภาคประชาชน
กำลังเดือดร้อนอันแสนสาหัส
ก็นะคะก่อนที่
จากราคาพลังงาน
ท่านอาจารย์คนึงนิดนะคะที่จะ
การอ้างเรื่องภาวะสงคราม
ที่ปรึกษา
ซึ่งใช้เป็นสาเหตุในการปล้นประชาชนนั้น
ก็จะขออนุญาตเรียน
ประวัติศาสตร์ของสงครามแต่ละครั้ง
รัฐวิสาหกิจสัมพันธ์
ประชาชน
ของเรียนเชิญ
เป็นฝ่ายสูญเสีย มีกลุ่มทุนบางกลุ่มจะได้ประโยชน์ทุกครั้ง กรณีที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนกับรัสเซีย มีความหายนะมากมาย แต่ขณะเดียวกัน ก็ได้สร้างความร่ำรวย ให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบางกลุ่มในประเทศไทย โดยเฉพาะด้านพลังงาน เอกสารทั้งหมดรวมกระทั่งที่พี่นกเขาได้อธิบายความนั้น มันได้สะท้อนให้เห็นว่า ถ้าประชาชนไม่ลุกขึ้นมายืนหยัด จัดการเรื่องพลังงานแล้ว เราก็จะถูกปล้นซ้ำแล้วซ้ำอีก วันนี้ไม่มีถ้อยแถลง ว่าแหล่งพลังงานของชาติ ตกอยู่มือต่างชาติประเทศไหนบ้าง มีกำลังผลิตที่แท้จริงเป็นจำนวนเท่าไหร่ ไม่มีการแถลงว่า ทำไมไม่ไปซื้อแหล่งพลังงาน จากต่างประเทศที่ถูกกว่าราคาบางชาติที่เราซื้ออยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น ผมเรียนไปยัง รัฐบาลว่า ความจริงท่านหมดความชอบธรรมที่จะดำรงอยู่อยู่แล้ว เพราะยิ่งมีการตรวจสอบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งปรากฏชัดเจนว่า ในท่ามกลางประชาชนมีความยากลำบากอันแสนสาหัสนั้น ราคาพลังงานซึ่งบริหารโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะนั้น ได้ปล้นประชาชน อย่างมากที่สุด ดังนั้นวันนี้จึงปรากฏว่าประชาชนทุกสาขาอาชีพ ที่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์นี่หยุดกิจการ นะครับเกิน100 กว่าต้องหยุดวิ่งนะครับ แท็กซี่มอเตอร์ไซค์ รวมกระทั่งประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะครับกลุ่มรวมประชาชนจึงขอนัดหมายกัน2 ครั้ง ในเบื้องต้น ครั้งแรกในวันอาทิตย์นี้ ประชาชนทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็น10 ล้อรถทัวร์รถตู้แท็กซี่มอเตอร์ไซค์และประชาชนอาชีพอื่นๆใดก็ตาม ที่มีความเดือดร้อน เราไปร่วมระดมความคิดเห็น โดยเวทีจะเริ่มในเวลาบ่ายโมงตรงที่พีทีวีรามอินทรา 40 แยก 33/1 อีกสัปดาห์หนึ่งวันที่ 3 กรกฎาคม จะใช้บริการลานคนเมืองเป็นครั้งแรก จะไปขออนุญาตจากผู้ว่าราชการกรุงเทพนายชัชชาติสิทธิพันธ์ เปิดเวทีของประชาชน ชำแหละเรื่องพลังงาน เรื่องอินโดแปซิฟิก เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนต่างๆเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน เพื่อฉายให้เห็นว่า ประเทศนี้กำลังหายนะ ถ้าไม่มีการจัดการกัน ดังนั้นผมจึงเรียนว่าทุกประเด็น ที่อยู่ในรายละเอียดอันนี้ ถ้าประชาชนไม่ลุกขึ้นมาจัดการ ไม่มีวันที่จะแก้ไขปัญหาได้ เราไม่สามารถฝากบ้านเมืองไว้กับการเมืองได้เพียงอย่างเดียว วันนี้เรื่องบ้านเมืองเป็นหน้าที่ของประชาชน เรื่องบ้านเมืองต้องมาก่อนเรื่องการเมือง เรื่องประเทศไทยเรื่องผลประโยชน์ชาติ ย่อมจะมาก่อนทุกกรณี ดังนั้นผมจึงเรียนไปยังพี่น้องประชาชนว่า ใครเดือดร้อนทนราคาน้ำมันไม่ได้ ทนราคาค่าไฟไม่ได้ ทนอำนาจไอ้กลุ่มทุนที่แทรกแซงกลไกรัฐกลไกทางการเมืองเวลานี้ไม่ได้ บ่ายโมงตรงเจอกันที่พีทีวีวันอาทิตย์นี้ และวันที่ 3ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป 3 กรกฎาคมนะครับ เปิดประเดิมที่ลานคนเมือง จะฉายภาพรายละเอียดต่างๆจากพี่น้องประชาชนนะครับผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือผู้ที่ทำงานด้านพลังงาน ว่าประเทศนี้ถูกปล้นมายาวนานกันอย่างไร ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงภารกิจนี้ได้ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงความร้อน ความเดือดร้อนของประชาชนได้ ถ้าประชาชนไม่ลุกขึ้นมาจัดการ เพราะฉะนั้นไม่ว่ากลุ่มทุนพลังงานหรือแม้กระทั่งปตท.การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งวันนี้มีสภาพเหมือนกับแบงก์ ที่คนไทยแทบไม่มีเป็นเจ้าของอยู่แล้ว สภาพการเวลานี้ทุนยึดประเทศ บอกประชาชนให้อยู่บ้านมันก็ตามไปขึ้นค่าไฟอยู่ข้างนอกก็ต้องใช้ราคาน้ำมัน แต่ความไม่หือไม่อือเนี่ยนะครับที่จะมาจัดการความเดือดร้อนของประชาชน ผมไม่ต้องการกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรี สยบยอมกับกลุ่มทุนน้ำมันได้อย่างไร ทั้งที่จริงรัฐ ย่อมจะต้องเอาประชาชนเป็นหลัก ประชาชนต้องมาก่อนทุกกรณีไม่ใช่กลุ่มทุนต้องมาก่อนทุกกรณีดังนั้นเนี่ยนะครับความชอบธรรมของท่านหมดไป อย่างที่พวกเราได้เรียนว่ารัฐสามารถแก้ไขปัญหาได้ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมา ท่านไม่ได้เลือกยืนหยัดเคียงข้างกับประชาชน ท่านยืนหยัดเคียงข้างผลประโยชน์ของกลุ่มทุน ไม่ว่าทุนไทยทุนต่างชาติ รวมกระทั่งการแทรกแซงจากมหาอำนาจต่างๆดังนั้นเนี่ยนะครับความเดือดร้อนวันนี้ทุกหย่อมยาก ทุเรียนก็กำลังเห็นตามลำดับ
เลขาธิการสมาคม
มังคุดนี่ตายสนิทลำไยภาคตะวันออกเจ๊งแล้ว
เมื่อกี้นี้
ไม่กี่วันลำไยภาคเหนือก็จะเจ๊งตาม
ได้
นะครับแต่ขณะเดียวกัน
แล้วก็
การแก้ไขปัญหาอย่าง
การเคหะแห่ง
รูปธรรมอย่างไม่เป็นทาสกันนั้น
ชาติ
ก็ยังไม่ปรากฏ
แล้วก็
จึงขอเชิญชวนกันอีกครั้งว่าอาทิตย์ที่ 26 มิถุนา
คุณงานรถ
บ่ายโมงตรงเริ่มเวทีที่พีทีวี
ตกองค์กรกลางไทยนะคะก็
รามอินทรา 40 แยก
ร่วม ด้วยนะคะ
33/1 วันที่ 3 กรกฎาคม
ท่านไทย
ลานคนเมือง
น้องๆ
เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปขอกราบขอบพระคุณครับ
ที่เราจะอ่านแถลงการณ์แล้วก็ยื่นหนังสือค่ะ